สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาสาธิตแกงส้มไข่อ่อนนะคะ อ่าจะเป็นแกงส้มหน่อไม้ดองค่ะ ใส่ไข่อ่อนนะคะ ไข่จากแม่ไก่ค่ะ ในตัวแม่ไก่นะคะเนี่ย เมื่อวานไปตลาดซื้อมา เขาขายหกสิบบาทนะคะ มีราคาติดอยู่ เห็นว่าเอออยากกินแล้วก็มาแกงใส่หน่อไม้ ดองเกลือไม่ได้ใส่ข้าวหมาสูตรอีสานค่ะ เนื้อก็ขาวดีนะคะเนี่ยตัวนี้ไม่ได้ล้างเลยเคยเอาออกมาก็คือ อ่าปั้นน้ำออกก็ใส่แกงได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะขอลองชิมนะคะ รสชาติจะยังคงโอเคไหม กรอบมากค่ะ โอเคค่ะ เปรี้ยวกำลังดี อร่อยค่ะ ไม่เสีย แล้วก็ดูขาวดีด้วยนะคะ อืม อ่ะก็จะแกงเป็นแกงส้มแบบอีสานนะคะ หรือว่าคนอีสานก็เรียกแกงส้มหน่อไม้ใส่ไข่อ่อนอะไรประมาณนี้ค่ะ สูตรอีสานก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็เนี่ยค่ะ เครื่องแกงก็จะมี เนี่ยค่ะ ก็ใส่ ตัวนี้ไปเลยนะคะ เกลือปลายช้อน พริกแดงเป็นพริกแห้งสี่เม็ดพอค่ะ ใส่พริกขี้หนูสวนนะคะ ใส่สัก สามสี่ เม็ดพอค่ะ พอให้หอมนะคะ ความเผ็ดเราจะไม่เน้นที่พริกเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ารสชาติของหน่อไม้จะมีความเผ็ดในตัวอยู่แล้วค่ะ ใส่เท่านี้พอโขลกพอหยาบๆนะคะ แล้วก็ตะไคร้ซอยค่ะ เนี่ยค่ะ ประมาณสามหัวนะคะ ส่วนตัวนี้เราทุบเอาไว้ใส่ในหม้อตอนที่เราจะคั่วไก่อะค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็จะมีหอมแดงซอยสามหัวเช่นกันค่ะ เอาไว้ใส่อ่าพริกแกงตอนโขลกนะคะ อ่าแล้วก็มีใบมะกรูด สี่ถึงห้า ใบค่ะ ไว้ฉีกใส่ตอนคั่วไก่นะคะ แล้วก็ผักโรยค่ะ ผักโรยก็มีแค่ต้นหอมใบแมงลักนะคะ แมงลักนี่ก็คือซื้อมาจากตลาดนะคะ รอบนี้ไม่ค่อยสวย กำละห้าบาทค่ะ เห็นไหมไม่ค่อยสวยเลยค่ะ เป็นผักซื้อนะคะ ปกติที่ถ่ายให้ดูก็คือเป็นผักที่ปลูกเอง รอบนี้คือโดนฝนโตไม่ทันค่ะ ห้าบาทก็จะมีอยู่ประมาณนี้ค่ะ หกต้นนะคะ ต้นหอมก็ซื้อเช่นเดียวกันนะคะ เนี่ยค่ะ กำละสิบบาท ไม่รู้ว่า จะถูกหรือแพงจากในเมืองมากไหมเนี่ยค่ะ มีผักชีต้นเล็กๆสองต้น แล้วก็มีต้นหอมเก้าต้นนะคะ ต้นไม่ใหญ่เท่าไหร่นะคะ ต้นเล็กๆค่ะ สิบบาทค่ะ เราหน้าฝนนะคะ แล้นแค้น เราปลูกอะไรก็ตาย เราก็ต้องซื้อเขาอะค่ะ ขี้เหร่ก็ต้องซื้อค่ะ เห็นไหมคะเนี่ย กินได้เหมือนกันค่ะ เพราะว่าที่ดำนี้เพราะว่าดำจากการที่เราแช่ตู้เย็นด้วย แล้วก็จากการเก็บ มาจากตลาดที่เขากว่าจะเก็บมาขายให้เราได้นะคะ กว่าจะมาถึงมือเราก็ร้อนนะคะ พอร้อนๆเราก็เอามาล้างเสร็จใส่ตู้เย็นก็จะดำอย่างนี้ค่ะ ดำนี้กินได้ค่ะ มันเกิดจากการช้ำของธาตุเหล็กในผักค่ะ แล้วก็ตะไคร้ค่ะ อันนี้จากสวนหลังบ้านค่ะ ปลูกเองหัวใหญ่ๆเลยนะคะ เครื่องปรุงเพิ่มจากพืชผักก็ไม่มีอะไรมาก เราใช้แค่ ตัวนี้เองค่ะ น้ำปลาร้า ตัวนี้เป็นน้ำปลาร้าที่ ต้มไว้นะคะ ต้มสุกพร้อมปรุงใส่ส้มตำใส่แกงใส่อะไรได้หมด ใส่น้ำพริก น้ำพริกปลาร้าก็ได้ค่ะ ไว้วันหลังเดี๋ยวจะมาสาธิตให้ดูนะคะ ช่วงนี้ก็ทดลองกินกันไปก่อน ว่าตัวเองเนี่ยกินแล้วเป็นอันตรายไหม ไม่เป็นอันตรายเราก็ค่อยมาสาธิตบอกพี่น้องให้ลองทำกิน จะได้ปลอดภัยจากพยาธิสุขภาพดีด้วยนะคะ ความรู้มีเท่าไหร่เราก็จะแบ่งปันเพื่อนๆให้หมดค่ะ ไก่นี่เราก็จะล้างน้ำเกลือนะคะ ใส่เกลือลงไปประมาณหนึ่งกำมือ ไม่ต้องเยอะค่ะ ประมาณช้อนแกงก็ได้ค่ะ ให้เกลือกับน้ำละลายเข้ากันดีก่อนนะคะ ล้างคาวไก่ค่ะ น้ำกับเกลือเข้ากันดีแล้วเราค่อยเท ไข่อ่อนที่เราซื้อมาค่ะ ตัดปากถุงเลยนะคะ เราก็ล้างค่ะ คนเบาๆนะคะ เดี๋ยวไข่แตก ล้างน้ำเกลือเสร็จก็ล้างน้ำเปล่าประมาณสักสามน้ำเช่นเคยค่ะ อันนี้เราล้างเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมีเครื่องในไก่ด้วยนะคะ มีกึ๋น มีตับ แล้วก็มีอะไรไม่รู้ค่ะ อยู่ด้วยกันกับไข่อ่อนนะคะ เรียกไม่ถูกเหมือนกัน ล้างเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เตรียมใส่หม้อลงไว้รอเครื่องแกงได้เลยค่ะ ก็ใส่ลงไปเลยนะคะ ในหม้อไว้รอเลยค่ะ อ้าว หนีบไข่แตกไปฟองแล้วค่ะ เห็นไหมคะ อืม ระวังแล้วนะคะเนี่ย เสียดายจังไข่แตกแล้ว ไม่เป็นไร เราก็มาโขลกเครื่องแกงเลยนะคะ โขลกพอหยาบๆได้ที่แล้วนะคะ ใส่หอมแดงซอยลงไปเลยค่ะ โขลกพอบุบๆนะคะ ให้น้ำหอมแดงออกเราก็พอแล้วค่ะ ไม่จำเป็นต้องแหลกนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ตักใส่หม้อแกงเลยนะคะ ใส่หางตะไคร้ทุบลงไปค่ะ ใบมะกรูดฉีกเลยนะคะ น้ำปลาร้าต้มสองทัพพีค่ะ ใส่ไปแล้วก็คลุกเบาๆนะคะ เติมน้ำลงไปนิดนึงนะคะ เราจะทำการคั่วไก่ค่ะ คั่วไก่เราก็ใช้ไฟกลางนะคะ คั่วพอเขาเรียกอะไร ไก่ดูสีขาวๆนะคะ น้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็คลุกเบาๆค่ะ เหมือนกับเรารวนไก่ค่ะ รวนไก่แค่พอสุกแบบว่าไม่ต้องสุกมากค่ะ แล้วค่อยใส่น้ำเปล่าเติมลงไปให้ท่วมเลยนะคะ หอมได้ที่แล้วค่ะ พอสุกกลางๆนะคะ ก็เติมน้ำให้ท่วมเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการคั่วแกงแบบสูตรอีสานแท้ๆนะคะ บางบ้านอาจจะไม่แท้อาจจะทำไม่เหมือนค่ะ เนี่ยค่ะ เติมลงไปพอท่วมแล้วเราก็ปิดฝาเลยนะคะ รอเดือดค่ะทีนี้ เดือดแล้วเราก็คนนิดนึงนะคะ ไข่สุกแล้วค่ะ อันนี้แม่ครัวไม่ตัดนะคะ เพราะว่าอยากรู้ว่ามันคืออะไร ก็เลยไม่ตัด ก็ใส่ไปค่ะ เครื่องใน ปกติจะไม่กินเครื่องในนะคะ อืม รอเคี่ยวน้ำนิดนึงค่ะ ทีนี้ก็ใส่หน่อไม้ดองลงไปเลยค่ะ หนึ่งถ้วยนะคะ ที่ใส่เพราะชอบกินค่ะ ก็จะยังไม่คนนะคะ ก็แค่กดลงไปเช่นเคยค่ะ แล้วก็เติมน้ำให้ท่วมหน่อไม้นะคะ จะได้มีน้ำแกงสดหน่อยค่ะ ปิดฝารอเดือดนะคะ อันนี้ก็เดือดแล้วนะคะ เดือดแล้วเราก็จะคน คนเสร็จแล้วเราก็จะชิมรสเลยนะคะ ว่าพอดีไหม หรือว่าต้องปรุงอะไรเพิ่มไหม ร้อนนะคะเนี่ย โอเคค่ะ พอดีแล้วค่ะ คราวนี้รอเคี่ยวต่อสักห้านาทีนะคะ แกงอีสานเนี่ยจะส่วนใหญ่จะใช้หลักการน้ำเดือดมากกว่าค่ะ จะไม่ค่อยคำนวณว่าแกงกี่นาทีเท่าไหร่เท่าไหร่ อ่า น้ำเดือดสุก น้ำเดือดปรุง น้ำเดือดชิมอะไรประมาณนี้ค่ะ สุกได้ที่แล้วนะคะ แล้วก็ใส่ผักโรยเลยค่ะ ใส่ผักโรยแล้วปิดแก๊สเลยนะคะ กดลงไปค่ะ อืม หอมขึ้นมาเลยค่ะ คนนิดนึงนะคะ คนเยอะไม่ได้ค่ะ กลัวอะไรมันจะแตกอีก แค่นี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ คราวนี้ก็มาถึงเวลาชิมแล้วนะคะ รสชาติจะเป็นอย่างไรบ้าง แกงส้มหน่อไม้ดอง คำว่าแกงส้มก็คือ แกงหน่อไม้เปรี้ยวนะคะ เป็นน้ำใสนะคะ จะไม่เหมือนทางภาคกลางค่ะ ชิมไข่อ่อนก่อนนะคะ ว่ารสชาติเป็นอย่างไร อืม อร่อยค่ะ ก็เหมือนไข่ทั่วไปนะคะ แต่จะมีความมัน ทีนี้ชิมหน่อไม้ อร่อยค่ะ โอเค รสชาติใช้ได้ ก็จะมีตัวนี้นะคะ เหมือนไส้เหมือนกันนะคะ ตับยังไม่ได้ชิมค่ะ อืม กลืนด้วยค่ะ เดี๋ยวจะให้สามีชิมค่ะ เพราะปกติจะไม่กินพวกเครื่องในพวกนี้นะคะ ขออนุญาตไปกินข้าวก่อนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังรับชมค่ะ ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดหัวใจ กดติดตาม กดแชร์ให้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ